ค่ะแล้วกลับมาเจอกันนะคะอาจารย์ค่ะรู้สึกว่าสายเกลียวกราวเลยค่ะอาจารย์ต้องบอกว่าถ้าใครไม่รีบนะคะใครไม่รีบเนี่ยช้าอดหมดที่จะเต็มเร็วมากเลย
ครับ
นะคะอาจารย์คะเมื่อสักครู่นี้ก่อนที่เราจะเบรกมีสายจากทางบ้านโทรศัพท์มาถามเรื่องจับเลี้ยง
ครับ
แต่ละท่านบอกว่าพอมาดื่มในงานแล้วเนี่ยอาจจะชื่นชอบในรสชาติอยากจะซื้อกลับไปเราจะมีเตรียมไว้ขายไหมไว้จำหน่ายไหมอาจารย์
อ๋ อ
ในงาน
ครับ
ค่ะ
อาจจะไม่ชอบก็ได้
อาจจะไม่ชอบหมายถึงรสชาติใช่ไหม
<coughs> รสชาติแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะ
อืม
คืออย่างนี้ครับ
ค่ะ
เนื่องจากว่าอย่างที่เราคุยเนาะเพราะว่าจับเลี้ยงเนี่ย
ค่ะ
ผมไม่อยากจะให้แบบจับแบบ แบบทั่วๆไป
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
เวลาผมใช้จับเลี้ยงเนี่ยผมจะต้องมีเลือกสักนิดหนึ่ง
อ่าฮะ
เพราะเมื่อเป็นอย่างนี้เนี่ยผมก็จะไม่รู้ว่า
ค่ะ
คนที่กินเนี่ยเป็นใครนะฮะเพราะฉะนั้น
ถูกต้องค่ะ
ผมคิดว่าลองเข้ามาจับความรู้สึกก่อนดีกว่านะฮะแล้วก็คุยกับผมได้เลยว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คนต้องการรสชาติแบบไหน จะให้ขมกว่านี้หรือจะให้ขมเบากว่านี้จะให้ออกหวานกว่านี้หรือว่าจะชุ่มกว่านี้แต่ละไม่เหมือนกัน
คือในงานเนี่ย ใช่เพราะความชอบแต่ละคนไม่เหมือนกันแต่ถามว่าถึงแม้ว่าจะชอบเราก็ไม่มีจำหน่ายในงาน
ไม่มีนะ
ในส่วนของจับเลี้ยง
เพราะว่าผมจับไม่ถูก
ใช่เพราะเราไม่รู้นี่ว่า
แล้วอย่างหนึ่งผมไม่อยากให้เป็นมีเรื่องการค้าเข้ามาอยู่
ค่ะ
ในงาน
ใช่ และที่สำคัญเนี่ยนะคะคุณผู้ชมคิดดูนะคะอย่างสมมุติว่ามากัน50ท่าน
ผม ครับ
สมมติอาจารย์จัดมาเอาแบบจัดมาเลย1ชุด
ครับ
แล้ว50คนน่ะเราจะไปรู้ได้ไงว่าบ้านแต่ละคนมีเด็กอยู่ไหมมีผู้สูงอายุอยู่ไหมมีโรคประจำตัวอะไรหรือเปล่าเพราะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยอาจจะต้องขอสงวนนิดนึงคือแต่ทาน
ครับ
ในงานเนี่ย
คุยได้ ครับ
ทานในงานเนี่ยทุกคนทานได้อยู่แล้วล่ะเพราะเราจะขอข้อมูลอยู่แล้วว่าคนที่มาอายุประมาณเท่าไหร่อันนี้อาจารย์จะเก็บเป็นข้อมูลในการจับอยู่แล้วถูกไหมคะแต่ถ้าเกิดว่า
ใช่ใช่
จะซื้อไปเนี่ยคุณอาจจะถามข้อมูลกับอาจารย์ได้ว่าอาจารย์คะหนูรูปร่างนะรูปร่างอย่างเงี้ย และที่บ้านมีคนประมาณเนี้ยประมาณเนี้ยจะขอใช้จับเลี้ยงอาจารย์จะแนะนำยังไงอันนี้ได้ถูกไหมคะอาจารย์
ครับ
อันนั้นน่ะเฉพาะได้เลยนะคะ ค่ะนะคะแล้วก็อีกอันนึงก็คือ เมื่อสักครู่นี้มี ทางไกลจากต่างจังหวัดบอกว่าจะมากันทั้งครอบครัวจะมาจากจังหวัดตรังนะคะ
ครับ
ซึ่งต้องขอบพระคุณมากๆเลยนะคะอันนี้คนจัดเรารู้สึกดีใจอาจารย์ตอนแรกตุ้มๆต่ำๆเหมือนกันว่าเอ๊ะสมาชิกเราอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยเขาจะมาไหมเพราะโอกาสดีๆแบบนี้เราอยากให้ทุกคนมานะคะและที่สำคัญกิจกรรมนี้ก็เป็นกิจกรรมที่ฟรีเลยนะคะ
ครับ ครับ ครับ
เราทำเพื่อต้องบอกว่าคืนกำไร
ครับ
ให้สำหรับสมาชิกแล้วก็แฟนรายการของสถานีโทรทัศน์ไทยจีน thetcctv จริงๆเลยเพราะฉะนั้นรีบโทรศัพท์มานะคะสำรองที่นั่งได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 086 906 3991 นะคะ 086 906 3991 นะคะเมื่อสักครู่นี้มีคำถามเดี๋ยวขอไปคำถามสักหน่อยนึงบอกว่าเรื่องของการอ๋อมีสายจากอุดรเหรอฮะของคุณประสิทธิ์นะคะอาจารย์เดี๋ยวขออนุญาตรับสายของคุณประสิทธิ์ก่อนนะคะ
ครับ ครับ
สวัสดีค่ะคุณประสิทธิ์คะ คุณประสิทธิ์คะ คุณประสิทธิ์คะ อยู่ในสายไหมเอ่ย คุณประสิทธิ์คะ
สวัสดีครับ
อยู่ในสายไหมคะไม่เป็นไรเดี๋ยวยังไงคุณประสิทธิ์โทรศัพท์กลับมาอีกทีนึงนะคะแล้วก็
ครับ
ฝากคำถามหลังไมค์ก็ได้เมื่อสักครู่นี้รู้สึกว่ามีคำถามถามมาเกี่ยวกับเรื่องของการไปสลายต่อมใต้สมองเหรอคะ
เป็นซีสต์ไหม
นั่นน่ะสิ
ซีสต์ใต้ผิวหนัง
น่าจะเป็น
ใต้ผิวหนัง
อ๋อเป็นใต้ผิวหนังใช่ไหมอ๋อโอเคค่ะ
อ๋อ ครับ
มีวิธีไหมคะ
ซีสต์ใต้ผิวหนัง <coughs> ซีสต์ใต้ผิวหนังคืออย่างนี้ครับ
ค่ะ
ถ้าซีสต์ที่แบบเป็นก้อนเล็กๆทั่วร่างกาย
ค่ะ ค่ะ
นะฮะมันขึ้นตุ่มนี้ตุ่มนั้น
ค่ะ
ขึ้นมาเรื่อย
ค่ะ
นะฮะไอ้นั้นต้องใช้ยา
ถ้าอยู่ในใต้ผิวหนังเราโอเคถ้าอยู่ข้างนอกเนี่ยคุณเลเซอร์หายได้เลย
ใช่ ครับ
อันนี้คือข้างนอกถ้าเป็นก้อนเนื้อติ่งเนื้อแต่ถ้าเกิดข้างในเราเลือกซีสถูกไหมคะอาจารย์อ๋อเลือกซีส
ใช่ ซีส ซีส ซีสคือซีสต์กับก้อนเนื้อต่างกัน
อ๋อเหรอฮะ
ซีส คือไขมันปกติเราจะใต้ผิวหนังเราจะมีไขมันเซลล์ไขมันใช่ไหม
อ๋อ ถูกต้อง
แต่ไขมันมันมา ปกติมันจะ <coughs> โตมาส่วนหนึ่งแล้วก็จบ แต่ว่าอันนี้
อืม
มันสะสมไว้เลย
มันโตแล้วมันไม่ยอมสลาย
มันโตไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆพอกไปเรื่อยๆ
มันพอกไปเรื่อยๆจนเป็นก้อนใหญ่ๆ
เป็นก้อนใหญ่ๆนะฮะ
อ่า ฮะฮะ
คือจริงๆแล้วไอ้ทั้งก้อนเนี่ย
ค่ะ
คือเซลล์เดียวคือมันมีไอ้นั่นอย่างเดียว
อ๋อฮะ
เป็นไขมันทั้งนั้นเลย
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
บางคนก้อนใหญ่บางคนก้อนเล็ก
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
ถ้าหากว่าสักก้อนสองก้อนอันนั้นง่ายเลย
ค่ะ
นะฮะใช้ฝังเข็มได้
ค่ะ เฮ้ยอาจารย์เดี๋ยวก่อนสมมุติมันเกิดตรงบริเวณ
ครับ
มือของเรามันต้องบุปูดออกมาแน่ๆ
ครับ ครับ
ฝังเข็มแล้วมัน
ก็มันจะค่อยๆสลายไป
จะไปสลายไอ้ตัวก้อนไขมันหมายถึงว่าอันนี้ถ้าเป็นจำนวนน้อยๆ
ใช่ใช่ จำนวนน้อยๆนะร่างกายมันก็จะดูดซึมไป
อ๋ออ่าอ่าอ่า
นะฮะ
ค่ะ
ถ้าก้อนสองก้อนไม่มีปัญหาแต่ว่าถ้าเยอะๆเนี่ยจะต้องใช้เป็น
ค่ะ ค่ะ
ลักษณะเป็นยาตำรับ
อ๋อค่ะ
นะฮะ ถ้าจะเป็นในนั้นคงจะไม่พอละ
ค่ะ แล้วถ้าเกิดว่าไปแผนปัจจุบันส่วนใหญ่เขาก็จะ
ผ่าตัด
เขาจะแนะนำให้ไปผ่าตัด ค่ะ
ทีนี้ผ่าตัดเนี่ยก็ลำบากเหมือนกันเพราะว่าถ้าหากว่าก้อนสองก้อนมันก็โอเคนะผ่าตัดทิ้งก็ทิ้งไป
ค่ะ อืม ค่ะ
บางคนทั้งตัวนี่เป็นร้อย
มีเหรออาจารย์
มีครับ
เหรอ
ครับผมเคยเจอคนไข้คนหนึ่ง
โอ้
นะฮะ
ค่ะ
เป็นสจ๊วต
ค่ะ
หน้าตาดีใช่
ค่ะ
นะฮะถ้ามาปวดหลัง
ค่ะ
พอเปิดหลังออกมาหูข้างหลังนี่เต็มไปหมดเลย แผลเต็มเลย
โอ
นะฮะผ่าไป50กว่าเม็ด
้ โอ้
นะ
โอ้
4-5 ปีที่ผ่านมานี่ผ่าไปเรื่อยๆเพราะเม็ดไหนโตขึ้นมาก็ผ่าไปเม็ดไหนโตขึ้นมาก็ผ่าไป
โอ้โหมันเจ็บแล้วเจ็บอีกอะเนาะอาจารย์เนาะ
ครับเจ็บไหมไม่เจ็บมากหรอกเพราะว่ามันใต้ผิวหนัง
อ๋อ
นะใช้บล็อกใช้ยาบล็อกเฉพาะที่
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
เฉพาะที่ยาชาเฉพาะที่ไม่เจ็บเท่าไหร่
ค่ะ ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
แต่ปัญหาก็คือโอ้ มันเสียโฉมพอสมควร
ใช่ใช่พอว่าผ่าทีจะเป็นแผลเล็กแผลน้อยมันก็ต้องมีรอยแหละ
ใช่ใช่
แล้วก็บางครั้งเราต้องหยุดงานบ้างแล้วค่าใช้จ่ายอีกต่างหาก
ครับ ครับและค่าใช้จ่ายตัวนี้ผ่าตักเล็กมาก
ถูกไหมคะ อืม คืออาจารย์กำลังจะบอกว่าถ้าจะใช้แผนปัจจุบันเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นในเรื่องของการผ่าตัด
ผ่าตัด
แต่ว่าถ้าเป็นแผนทางเลือกเนี่ยโดยเฉพาะแพทย์จีนเนี่ยก็จะใช้ถ้าก้อนน้อยๆปริมาณก้อนไม่เยอะก็จะใช้การฝังเข็มแทน
ฝังเข็มแทน
แต่ถ้าเกิดว่าเยอะมากเลย
ครับ
จะต้องใช้การกินยา
ครับเพราะว่าถ้าหากว่าเยอะมากๆเนี่ยนะก็จะให้เข็มเนี่ยนะ
แล้วค่ะ อ่า ค่ะ
คนไปจิ้มมันทุกก้อนทุกก้อนมันก็ไม่ไหว
อาจารย์แล้วอย่างกรณีสมมุติใช้เข็มสมมุติกรณีใช้เข็มก่อน
ครับ
มันจะค่อยๆฝ่อแล้วก็ยุบไปในที่สุดใช้เวลานานไหมคะอาจารย์
ค่อยๆใช่ใช่ ไม่ค่อยนานเท่าไหร่ขึ้นอยู่แต่ละคนไม่เหมือนกันส่วนมากจะอยู่ประมาณสัก
อืม ค่ะ
4-5 ครั้งก็น่าจะโอเคแล้วก้อน
แล้วถ้าเกิดว่าใช้ยาล่ะคะอาจารย์
ใช้ยาจะต้องใช้นานนิดนึง อาจจะนานนิดนึง
อืม มันจะสลายไปเองเหรอคะ
มันจะค่อยๆมันจะค่อยๆยุบลงไปเอง
โดยเราจะสังเกตก้อนเนื้อมันจะค่อยๆนิ่มแล้วก็ยุบลงไปเอง
ใช่
อ๋อ
ใช่ใช่รักษาได้ค่อนข้างได้ผล
อ่าอ่าอ่า อ๋อค่ะ
นะฮะรักษาได้ค่อนข้างได้ผล
ค่ะนะคะ
ครับผม
อ่ะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามีคำถามอะไรก็โทรศัพท์มานะคะเรายังมีโอกาสเปิดสายกันอยู่นะที่เบอร์ 02 689 3673 นะคะ 02 689 3673 ยังไงก็รีบโทรศัพท์มาก็แล้วกันนะคะส่วนใครที่จะสมัครสมาชิกรายการและก็อยากจะมาอบรมในวันพฤหัสที่ 29 มีนาคมก็ต้องโทรศัพท์ที่เบอร์มือถือนะคะ 086 906 3991 นะคะ 086 906 3991 นะคะยังไงก็รีบโทรศัพท์มาก็แล้วกันเพราะว่าที่นั่งในการอบรมของเรานั้นมีจำนวนจำกัดจริงๆนะคะอาจารย์คะวันนี้เราคงจะต้องไปต่อในเรื่องของข่าวที่อ้อยได้เกริ่นถามอาจารย์ในช่วงเบรกแรกนิดนึงเพราะว่าอ้อยคิดว่าหลายๆคนเนี่ยก็คงจะกำลังตุ้มๆต่ำๆเหมือนกันเพราะว่า
อ๋อ ตุ้มตุ้ม <laughs> ว่าตอนนี้กำลังกินยาอยู่
นั่นน่ะสิอาจารย์เพราะว่าคนเราเนี่ยพอ50อ้อยเห็น50เกือบทุกคนเนี่ยต้องมียาอาจารย์
ครับ
ไม่เม็ดก็2เม็ด
ครับ
อาจารย์บอกว่าการเป็นไตวายของแผนปัจจุบันอันนี้ก่อนอื่นต้องบอกก่อนอาจารย์ไตวายแผนปัจจุบันกับไตของจีน
คนละตัวกัน
คนละตัวกันอันนี้ต้องคุยกันตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวบางท่านจะสับสน
คนละแบบกัน ครับ คือหลายคนจะบอกผมว่าไอ้ใช่คำคนละตัวเลยเหรอว่าใช่
ค่ะ ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
คือคำว่าไตกับไตจีนกับไตแผนปัจจุบันนี่คนละตัวกัน
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
แต่ถึงแม้เรา แพทย์จีนนะฮะเราบอกว่าไตก็คือตัวนี้
ค่ะ อืม
นะฮะ
ค่ะ
ที่อยู่สองข้าง
ไตคือไอตัวที่เป็นเม็ดถั่ว
นะ ใช่ไม่ถั่วสองถั่วใช่นะฮะ
ใช่เม็ดถั่วไหมอาจารย์ โอเค
สองข้างนะฮะ
ซึ่งจริงๆแผนปัจจุบันเขาก็มองอย่างนั้นนะ
แต่ว่าของแผนปัจจุบันเขาก็บอกตัวนี้คือไตแต่ว่ามันไปคนละเรื่องกัน ไตของเขากับไตของเราคนละเรื่องกัน
อ๋อ อ๋อเหรอฮะ
คือเราตอนที่ แปลเข้ามาในประเทศจีนก็ดี
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
หรือว่าประเทศ เราเอาแพทย์แผน ปัจจุบันมาแล้วก็แปลมาเป็นไทยก็ดี
ค่ะ
นะฮะเราก็ไปบอกว่าอ๋อตัวนี้เหมือนกันเลย
อ่า
นะ ตำแหน่งเดียวกันตัวเดียวกัน
มีสองอันเหมือนกันอืม
เพราะฉะนั้น บอกว่าตัวนี้ไต นะเราไม่ได้แปล
ค่ะ
ศัพท์มา
ค่ะ
เราไม่ได้ทับศัพท์เขามา
อ่า
เราบอกว่าตัวนี้คือไต
ค่ะ
เพราะเราพบตัวนี้คือไตปั๊บมันก็เลยสับสนกับระหว่างจีนกับแผนปัจจุบัน
ค่ะ
ระหว่างไทยกับแผนปัจจุบัน
ค่ะอาจารย์ค่ะ
นะ ซึ่งแผนปัจจุบันเขาทำหน้าที่ของเขา
อืม
ไตจีนทำหน้าที่ของไตจีนนะ
อืม
ไตของไทยเขาก็จะทำหน้าที่อีกหน้าที่หนึ่ง
ค่ะ
ถูกไหมฮะ
ค่ะ
มันคนละทฤษฎีกัน
แล้วถ้าไตแผนปัจจุบันก็คือไอ้ที่เป็นสองข้างอยู่ข้างๆเอวเรานี่แหละแล้วก็ลักษณะเหมือนกับเม็ดถั่วอันนี้คือไตแผนปัจจุบัน
ใช่ครับ ใช่ มันก็ไม่ถั่ว แผนปัจจุบันที่เราพูดถึงคือไตเสื่อมนี่คือไต
แล้วไต แล้วไตจีนนี่
ก็คือตัวนี้แต่ว่าทำหน้าที่คนละตัวกัน
อ่า อ๋อมันจะมีอย่างอื่นเข้ามาควบคู่กันด้วย
ใช่เราจะเน้นเรื่อง
อ่า ค่ะ
ของการทำงานมากกว่า
ค่ะ
เราจะไม่เน้นเรื่องตัว
ค่ะ ตัวของตัวอวัยวะของเขา
ไต ใช่แต่แผนปัจจุบันเขาจะ
ถูกไหมคะ ค่ะ
เอกลักษณ์ของแผนปัจจุบันเขาจะเจาะลึกว่าไตตัวเนี้ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทำอะไรบ้าง
ค่ะเพราะฉะนั้นที่ต้องถามเพราะว่าบางท่านเนี่ยนะคะเวลาไปพบเจอกับแพทย์จีนและแพทย์จีนบอกว่าไตพร่องเนี่ยคุณก็อย่าเพิ่งไปตื่นตระหนกว่าอุ้ยหมอจีนบอกไตพร่องแสดงว่าฉันไตวายมันไม่เกี่ยวกัน
คนละตัวกัน
มันคนละส่วนกัน
ใช่
นะคะอ่ะอาจารย์ขาเรากลับมาในส่วนตรงนี้ต่อเมื่อกี้ที่เราบอกกันอาจารย์บอกว่าไตวายในแผนปัจจุบันเนี่ยสาเหตุหลักๆเลยอันดับหนึ่งเลยที่อาจารย์มองเนี่ยก็คือเรื่องของการกินยาซึ่งมันเยอะเกินไป
ครับเพราะฉะนั้นตอนนี้
อืม
ผมเป็นคนคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการกินเข้าสู่การกินยาเร็วนัก
ค่ะ
นะฮะ
อืม
การกินยานี่ หมอหลายคน
ค่ะ
พอความดันขึ้นสูงนิดนึง
ค่ะ
นะฮะเบาหวานขึ้นสูงนิดนึงเขาก็จะให้
ค่ะ ค่ะ ให้กินยาละ
สั่งให้กินยานะฮะแต่หมอบางคน
อืม ค่ะ
นะฮะ เบาหวานต้อง107 106 107 108เขาถึงจะยอมให้กินยา
ค่ะ ค่ะ ค่ะอาจารย์ค่ะ
นะบางคน 120 130 120 130เขาให้กินยาแล้ว
อือฮึ
นะฮะ
ค่ะ
บางคนหมอไม่ให้ยากลับไปด่าหมออีก
อืม <laughs> หมอฉันเป็นแล้วทำไมหมอไม่ให้ฉันเออ
ทำไมหมอไม่ นะฮะ
เออ
ก็คือตรงนี้นี่นะคือหมอแต่ละคนเนี่ยก็จะมีความคิดของตัวเอง
ค่ะ ค่ะ
นะฮะของอีโก้ค่อนข้างสูงเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
อีโก้ค่อนข้างสูงนะฮะเพราะว่า
ค่ะ
ตัวผมเองส่วนตัวผมเองเนี่ยผมก็เห็นด้วยกับการที่เข้าสู่ยาช้าลง
ค่ะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ใช่ว่าคุณเข้าสู่ยาช้าลงโดยที่ว่าคุณไม่ทำอะไร
อือฮึ
นะถ้าหากว่าคุณจะเข้าสู่การใช้ยาช้าลงเนี่ย
ค่ะ
ตัวคุณต้อง ดูแลตัวคุณเอง
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
ถ้าสมมติว่า120 130เบาหวานที่120 130ถ้าคุณไม่อยากกินยาได้ไหมผมว่า
ค่ะ ค่ะ
เราก็ดูแลตัวเอง
มันก็พอได้อยู่
ใช่ดูแลตัวเองสิ
เออใช่ใช่ใช่ปรับเปลี่ยนอาหารการกินซะอืม
ใช่ไหมฮะ ใช่ นะฮะคน กินข้าวน้อยลงซะ
อืม ค่ะ
ฮะกินข้าวให้น้อยลงซะ
ค่ะ ค่ะ
คนกินแป้งให้น้อยลง
ค่ะ
คนกินหวานให้น้อยลง
เสริมผักเยอะๆออกกำลังกาย
เสริมผักเยอะๆขณะเดียวกันออกกำลังกายเยอะๆนะฮะ
อืมอืมอืมค่ะ
ถ้าหากว่าเราทำอย่างนี้เราก็จะเข้าสู่ยาน้อยช้าลงถูกไหม
ค่ะ ค่ะ การที่จะกลับไปกินยามันก็น้อยลงเผลอๆเนี่ยตอนแรกหมอจัดยาพอไปตรวจอีกครั้งหนึ่งเบาหวานมาดีขึ้นหมออาจจะถอนยาไม่ให้ใช้ก็ได้
ใช่
ถูกไหมคะอาจารย์คะเดี๋ยวขออนุญาตไปรับสายจากคุณประสิทธิ์จากอุดรธานีนะคะ
ใช่ ครับ
ครับ
สวัสดีค่ะคุณประสิทธิ์คะ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณศรี
ค่ะเชิญเลยค่ะว่าไงคะ
อาจารย์ครับผมอยากจะขอไอ้จับเลี้ยงนี่นะ
ครับ ครับผม
จ้ะ
อยากจะขอสูตรตำรานะครับ
อ๋อจะอยากได้สูตรเหรอคะ
เอาสูตรตำรามาแจกดีกว่านะครับ
ยังไงคะคุณลุงคะ
แล้วใครจะไปซื้อที่ไหนก็แล้วแต่เขาไปซื้อเนี่ย
คุณประสิทธิ์ว่าไงนะคะ
คือขอสูตรไอ้จับเลี้ยงว่าอาจารย์บอกว่าไอ้หน้าร้อนก็อีกแบบนึงหน้าหนาวก็อีกแบบนึงเนี่ยนะ
อ๋อเข้าใจละเข้าใจละ
ครับ
อาจารย์คะอย่างนั้นอย่างนี้ได้ไหมคะคุณประสิทธิ์เดี๋ยวยังไงคือจริงๆแล้วเนี่ยอาจารย์ย้ำนิดนึงเรื่องจับเลี้ยงเพราะว่า
ครับ
เอานี้
หลายๆท่านอาจจะชอบ
เอานี้
ครับ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
คือ ถ้าจะมาพูดตรงนี้คงจะ
ไม่ฮะอาจารย์ครับ
ค่ะ
อาจารย์ครับหมายถึงว่าให้วันที่ไปอบรมอาจารย์นี่
อ๋
อ๋
ให้
อแสดงว่าคุณประสิทธิ์มาด้วยใช่ไหมคะ
อ
ครับผมจะไปครับ
โอเคค่ะ
ก็คือหมายความว่าอยากจะให้อาจารย์เขียนตำราขึ้นมาเนี่ยนะแล้วก็
อ๋อ
อ๋
ใส่
อ่ะเข้าใจเข้าใจ
ให้แจก
อ
เข้าใจ
ทุกคนเนี่ยนะฮะ
เอางี้ครับ
จ้า
ใคร
ผม
จ้าจ้า
ครับใครจะไปซื้อที่ไหนก็เรื่องของเขาไปเนี่ยนะ
ครับไม่มีปัญหาครับ
โอเคโอเค
ใครอยากจะเก็บเอาไว้เพื่อลูกเพื่อหลานอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะฮะ
จ้าจ้าอ่ะได้ได้ได้
มันจะง่ายกว่ากันนะครับ
ได้ครับได้ครับ
ได้ค่ะค่ะคุณลุงมา
ได้ครับ
ครับครับ
กี่ท่านคะ
ครับผมสองท่านนะครับ
คุณลุงมากี่ท่านจ๊ะ
ครับ
มากี่คนคะของคุณลุง
ผมจะไปสองท่านนะครับ จะไปสองคนนะครับ
อ๋อโอเคค่ะอย่างนั้นเดี๋ยวเราเจอกันในงานเนาะ
ครับ ครับผมครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณค่ะแหมน่ารัก
ครับ
ครับสวัสดีครับครับ
มากๆเลย ค่ะ
ครับครับสวัสดี
ผมครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะแต่อ้อยจะต้องหมายเหตุนิดนึงคือเราจะมีเอกสารให้แต่เราจะหมายเหตุว่าควรจะใช้กับกลุ่มไหนและไม่ควรใช้กับกลุ่มไหน
เอาอย่างนี้
ดีไหมอาจารย์
เอาอย่างนี้ผม
อืม
จะจัดตัวหลักๆนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เอาเป็นว่าอย่างนี้ดีกว่า
อ่า
เรามาคุยเรื่องจับเลี้ยงสักตอนหนึ่ง ดีไหม
<laughs> ดีดีดีอาจารย์
นะเพราะว่า
ค่ะ
ตอนที่เราออก
ออกนอกสถานที่
นอกสถานที่
อืม
นะแล้วเรามาคุยจับเลี้ยงสักตอนหนึ่ง
เอาแบบให้เห็นภาพเลยให้เห็นเลยว่าสมุนไพรตัวนี้เป็นยังไงแล้วเวลาเลือกซื้อยังไงเอาอย่างนั้นเลยนะอาจารย์นะเป็นตอนพิเศษเนาะ
ก่อนนะ เห็นภาพ ว่าตัวนี้คืออะไร เป็น ตอนหนึ่งเนาะ
แต่ในขณะเดียวกันวันนั้นอาจารย์ก็จะให้คำแนะนำด้วย
ใช่
ในเบื้องต้นเพราะว่าอาจารย์บอกแล้วนะคะว่าจับเลี้ยงก็คือการเอาตัวยาสมุนไพรหลายๆตัวมารวมกันซึ่งแน่นอนค่ะว่ามันก็มีข้อจำกัดในการใช้เหมือนกันอาจจะเหมาะสำหรับคนกลุ่มหนึ่งแต่อาจจะไม่เหมาะสำหรับคนอีกหลายๆกลุ่มก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นใครที่พลาดในงานนี้เนี่ยโอเคค่ะหลายคนบอกว่าไม่มาเรามีเอกสารให้ขอเอกสารได้ไหมมันก็ได้ค่ะแต่บรรยากาศไม่เหมือนกันแน่ๆและที่สำคัญคุณไม่ได้ลองดื่มจับเลี้ยงสูตรอาจารย์ปิงแน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นต้องรีบโทรศัพท์มานะคะ 086 906 3991 นะคะ 086 906 3991 นะคะ วันพฤหัสที่ 29 มีนาคม 10 โมงถึงเที่ยง พักกันสักครู่หนึ่งเดี๋ยวกลับมาพูดคุยกันแล้วก็เปิดสายกันต่อค่ะ